แล้วเนี่ยตอนนี้รับรองไม่มีคิดยั้งคิดใดๆเลย
จ้ะ
อ๋
ใช่ค่ะแต่
นะ
อ
จะมีทั้งหมด5สีด้วยกันจะมีแบบสำหรับสีดำเลยน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแดงแล้วก็น้ำตาลทอง
ครับ
โอ
ใช่
ใช่
สวยทั้ง 5 สี
้
ใช่ค่ะ
แล้วตะกี้ได้ยินน้องเจนนี่ทุกคน FC ช่วยกันนะคะ สวัสดีน้องFC ช่องน้องเจนนี่แล้วก็แม่นมแนนนะคะ
ขอบคุณค่
อุ้ย
จะบอกว่า
ะ
สวัสดีด้วยครับ
และทุกคนเลยนะคะตะกี้ได้ยินว่าน้องเจนนี่บอกว่าแค่แตะ2
บังไฟ
ล้านน่ะจะเป็นนาทีทองอีกเหรอคะ
ใช
ใช
ใช่อุ้ยเรา
อ่
่
ยากให้มีนาทีทองบ้าง
อยาก ใช่เนอะ
อยากให้มีนาทีทองบ้าง
อยากให้มาช่วงนี้อยากให้มาช่วงนี้
อยากให้มาเลยได้ป่ะเพราะจะบอกว่าอันนี้เป็นแม่ค้านะมาในฐานะแบบผู้ใช้จริงนะคะนี่
ค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าของแบรนด์นี่เขาพรีเซนเตอร์จะบอกว่าใช้แบรนด์นี้ชอบมากเพราะว่าปิดมิด
ครับ
ติดง่ายแค่5 นาทีติดแล้ว
อ่ะ ง่ายๆเอามาให้ดูเลยเนี่ยสีดำนะครับจะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ไม่แต่พี่ชมพูบอกหนูแต่ตอน
นี่ นี่ นี่
แรกแล้วค่ะ
ไม่มีผมงอก
นี่
ว่า
ออกมาเลยนะคะ
นี่
ใช้ก่อน
ป๋า
นี่นี่
แล้วก็ค่อยมาโปรโมทอีกรอบหนึ่ง
นี่
ใช่ให้เห็นไปเลย
แต่จริงๆวันนี้เราไม่ได้มีแค่ชมพู
ใช่
เรามีตัวดีตัวเด็ด
เออ
อีกหนึ่งอย่างยังไงคะ
งั้นตอนนี้เรากดแชมพูกันก่อน5
ใช่
ใช่
นาทีโอเ
เอาแชมพูก่อนเพราะว่า
แชมพูก่อนเลย
ค
ตั้งแต่ขายมาคือพี่
ค่ะ
เราขายของเขามามัน990 จริงๆแต่
ค่ะ
จริงครับ
พอมาอยู่ในไลฟ์น้องเจนนี่อ่ะเหลือ490อันนี้คืออาจจะไปที่อื่นไม่ได้เพราะฉะนั้น
บอกเลยว่า
อ่า
อันนี้ราคาที่
เขาเตรียมไว้ให้เลย
ถูกที่สุดและในประวัติศาสตร์
ไม่เราอยากทำให้ดูพี่ชมพูพูดเลยหนูทำให้ดูว่า
ค่ะ
จ้ะ
2 นาทีมันเริ่มติดแล้วที่เราบอกเขา5 นาทีอ่ะอันนั้นเราบอกเกินไปด้วยนะ
โทษนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของใครคะ
หอมเกตค่ะเป็น
คือพี่เป็นเจ้าของร่วม
อุ้ย
อันนี้จริงๆแล้วก็ใช้
confirm
จริงๆนี่อยู่บนนี้ใช้จริงๆแล้วนุ่มนุ่มนุ่ม
ถึงว่าล่ะ ใช้จริงรีวิวเองเลยอ่ะพี่
จริงแล้วพี่จะบอกอย่างนี้
ค่ะ
พี่น่ะโดยอายุก็ใช้ยาย้อมผม
ค่ะ
จ้ะ
มานานแล้วแล้วก็จะเจอแต่พวกที่แบบโอ้โหกลิ่นฉุน
ใช่
อืม
อืม
อ่า
สระแล้วจะเหนียวเกาะกันเป็นก้อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ผมมันไม่สลวย
อ่า
ค่ะ
วันที่พี่เจอน้องเขาชวนว่าพี่ครับอันเนี้ยเขาคือกลิ่นมันผลไม้ด้วย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอยากชวนพี่ชมพูฟรุตตี้เนี่ยเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของร่วม
อ่า
เพราะว่าเป็นของ
กัน
ค่ะ
ฟุตตี้
พี่ก็บอกเฮ้ยพี่ขออย่างเดียวเลยเพราะว่าพี่ใช้อยู่แล้วพี่ย้อมผมอยู่แล้วงั้นเอามาลองพอลองปั๊บ ทุกอย่างจริงตามที่น้องเขาบอกเลยพี่เลยร่วมลงทุน้ด้วยอันนี้เรื่องจริง
โอ ชอบจังเลยค่ะ
พี่ใช้แล้วนะครับผมเนี่ยนุ่มแล้วจะบอกว่านี่อันนี้วันนี้อุตส่าห์ไม่ใส่อะไรมาเพื่อให้เห็นว่ามันนุ่มจริงๆอันนี้เพิ่งใช้เมื่อกี้ก่อนมา
อืม
เออ
เมื่อวานนี้พี่ทำคลิปโปรโมทนะว่าจะมา
ค่ะ
กับน้องเจนนี่เนี่ยยังไม่ทำให้มันเห็นขาวๆไว้ก่อน
เฮ้ย
วันนี้เพิ่งทำเมื่อเช้า
ดูไม่ออกไอ้นึกว่าวัยรุ่นนึกว่าอายุ18
ใช่ รีบกดรีบกดรีบกด
สาธุ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันดียังไงกลิ่นมันหอมไม่ฉุน
เพราะว่าราคา
ค่ะ
สระแล้วผมไม่แข็งเป็นก้อน
ลูกค้าถามว่าต้องไว้กี่นาทีคะ
แล้วก็นิ่มสลวยด้วย เมื่อเช้าพี่ใช้แค่10 นาที
10 นาที
ใช่
จะบอกเสริมอย่างนี้ค่ะอันนี้มาในฐานะผู้ใช้แล้วก็แบบใช่ผู้ใช้จริงจริงๆแล้วก็ดีใจมากที่แบรนด์เชิญมาเป็นแม่ค้าที่
ใช้จริงใช้จริง
ค่ะ
ขายให้เขาแล้วใช้จริงๆจะบอกว่าติดง่ายเขาให้ทิ้งไว้แค่
อ๋อ ค่ะ
10-15 นาทีนะคะสมมุติเราทิ้งไว้แค่นั้นอะแต่สีเริ่มติดตั้งแต่2
อือหือ
นาทีละ
จ้ะ
แต่ถ้า 15 นาทีปุ๊บจะเป็นสีที่แบบสวยอย่างที่เขาต้องการเนี่ยที่เขา
อืม
โชว์ไว้แต่ถ้าทิ้งไว้นานกว่านั้นอีกสมมติ
ค่ะ
20 หรือ 30 นาทีเชื่อไหมว่ามันเข้มและเปลี่ยนเป็นอีกสีเช่นสมมุติว่าตัวสีแดงอะค่ะน้ำตาลแดงพอย้อม15
ค่ะ
นาทีจะเป็นน้ำตาลออกมาแบบแดงๆสวยๆแต่พอเราทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีกลายเป็นแดงแบบ red wine
โอ้ my god
Oh my god
แล้วแต่เวลาที่ทิ้งไว้ถูกต้อง
เขาบอกว่าให้ขาย
แบบพระเพลงหน่อย
ฟังนะ
เอาจริงจังนะเอาจริงจังเดี๋ยวจริงจัง
ฟังนะเธอ
โอเคฟังนะ
เออ
ฟังนะคือพูดเลยนะเดี๋ยวขอคิดกับว่าแพงไปก่อน คือไม่อยากจะพูดเยอะใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็ต้องใช้แค่นั้นแหละ
รีบกดซะ
รีบกดซะ
อุ้ยตายดุไป
ผมขาวไม่มีใครรักหรอกผมดำเธอนี่จริงใจผมขาว
นี่
จริงๆผมขาวหนูก็รักนะคะแต่จริงๆอะ ฉันไม่ชอบนะ ถ้าจะมาเล่นๆแบบนี้ที่หลังก็ไม่ต้องมาถ้าจะมาดูแล้วไม่กดอ่ะก็ไม่ต้องมา
อุ้ย
ของดีๆมีอยู่ตรงหน้าทำไมไม่กด
เออใช่พระแพงฉันเห็นด้วยต่อเลยแก
จริงแก
ถ้าแกไม่กดนะ
จริงค่ะคุณมาแพ้
รู้ไหม
อีหลีค่ะคุณมาแพ้
ผู้ชายเขามองกันที่ทรงผม ถ้าผมเธอสวยเนี่ยแต่ผมเธอมีผมหงอกผมขาวเนี่ยเขาก็ไม่สนหรอกอย่าง
ใช่
อีหลีค่ะ
ใช่ต่อให้เธอผมสั้นต่อให้เธอผมสั้นเธอใส่วิกดำเขาก็ไม่เอาหรอก
อีหลี อ้า อ้า พูดถึงใครวะแม่
น้องบูมน่าจะอินมาก
ถูกไหมคะ
เออ
แล้วเขามีสาวให้ด้วยนะ
เยี่ยม
เขามีสาวให้ด้วยนะ
ทุกคน 490 นะคะพี่แนนช่วยย้ำเพราะว่าราคาเนี้ยเกิดขึ้นที่ไลฟ์น้องเจน
คือ
จริง
นี่จริงๆ 490
อันนี้สำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วนะครับรอราคานี้แน่นอนแต่อยากจะบอกคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับว่าจริงๆขวดนี้เป็นขวดปั๊มแล้วก็ถอดออกมานะ
ค่ะ ใช้ง่ายมาก
อันเนี้ยนะ
ค่ะ
ใช้ปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่า อ้าวออกมาสิจ้าเธออึ๊บอ๋อมันต้องหมุนอึ๊บนี่
แล้วจริงๆอยาก
กดไปปั๊บเนี่ยมันจะผสมออกมา2สีเนี่ยออกมาพร้อมกันในมือ
ค่ะ พี่ภูอ่ะกดใส่มือหนูให้ดูเลยว่า
นะครับ อ่ะมากดใส่ในถุงมือ
จะบอกว่ามันเหมือนแชมพูค่ะทุกคนมันสระแบบนี้
สะดวกเนาะเดี๋ยวนี้สะดวก
กลิ่นหอมมาก
ใช่
ไม่ต้องไปที่
เดี๋ยวจะบอกก่อน
อ่ะ
ขวดนี้พี่เป็นคนคิดเอง
โอ้
จริงๆคือตอนที่น้องเขาเอามาเนี่ยพี่บอกว่าเอ๊ะพอมันเป็นซองแล้วเนี่ยนี่พอมันเป็นนี่ครับ
พี่ภูอ่ะหน้ากล้องเลยให้ดู
ดูนะอันนี้ใหม่ๆกดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ออก
มันใหม่ๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไล่ลมไล่ลม
มาแล้วมา
มาแล้วนี
มา
แล้ว
่
ว้าวอุ้ยเป็นสองสีอย่างนี้นะทุก
เขาจะออกมาแบบ
ให้ดูมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คน
ทำไมมันออกมาสองสีเลยล่ะ
นี่ครับ ถูกต้อง
แล้วทีเนี้ยมันก็มาผสมกัน
แล้วก็มาผสมบนถุงมือเลยแล้วก็สระได้เลย
และที่จะบอกนะคะเมื่อกี้ลืมพูดว่าคืออะไรรู้ป่ะจะบอกว่าเราบอกลาสารเคมีกันทุกคนตัวนี้ส่วนผสมคือสารสกัดธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
อันนี้แหละแม่นันชอบจุดนี้มีความเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่มีคันไม่มีแบบระคายเคืองอะไรเงี้ยไม่มีเลยค่ะสระได้ตามสบายไม่มีแสบไม่มีฉุนนะคะนี่คือความดีของหอมเกต
อืม ใช่ค่ะ
ยืนยันครับพี่ชมพูใช้เอง
เสร็จแล้วเราก็ขยี้เขาแบบนี้ค่ะ นี่แล้วมีคนถามนะเดี๋ยวแม่นันจะบอกให้ฟังว่ามีคนถามว่าแม่นันคะแชมพูอย่างนี้ต้องสระทุกวันไหมคะมันเป็น
นี่พี่ดู
ไม่ค่ะ
ยาย้อมหงอกนะนี่ทุกคนแค่นี้นะคะแล้วก็สระที่ผมไม่ต้องสระทุกวันครั้งเดียวเปลี่ยนสีก่อนให้เสมอใช้ทั้งขวดไปก่อนสมมติขวดนี้คือสีน้ำตาลทองใช้ไปเลยทั้งหัวให้มันเสมอ2
ใช่ค่ะโอ้ ใช่
อาทิตย์พอโคนขึ้นเป็นสีขาวปุ๊บเขาจะมีไอ้นี่ไม้แต้ม
แต้มเอา
นี่
คือคิดไว้แล้วที่นี่เราคิดไว้แล้ว
แล้วก็แต้มแล้วก็แต้มแค่นี้
ถูกต้อง
ค่ะ
จบทุกคน
ค่ะ
นะคะง่ายมากจะบอกว่าไม่ต้องสระทุกวันแล้วสีเฟดช้าแล้วเวลาเฟดมันจะเป็นประกายเหมือนสีที่เขาเนี่ยสมมติได้เป็นสีน้ำตาลทองใช่ไหมเวลามันเฟดจากผมงอกอ่ะมันจะเป็นประกายสีน้ำทองอยู่ไม่ได้เฟดเป็นสีขาว get มา
อือฮึถูกต้อง
เลิศอ่ะเดี๋ยวเรา
เลิศมาก
ค้างตะกร้าไว้ให้ขอดูอีกตัวที่บอกว่าเด็ดหน่อยได้ไหม
จ้ะ
ได้
คะ
นี่ค่ะ
เลยค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะนี่อันนี้เป็นเซรั่มนะคะที่ทำให้ผมเนี่ย
จ้ะ
ขึ้นเยอะกว่าเดิม
ใช
คือ
่
เราสระผมพี่เนี่ยพออายุเยอะเนี่ยเวลาสระผมแล้วเนี่ยนะผมมันจะลงไปอยู่ก่อนจะสระตื่นมาก็อยู่ที่หมอน
ค่ะ ใช้ให้ดูกันนะคะ เป็นเซรั่ม
ค่ะ
ค่ะ
เอ้าไปแผ่กันอยู่ทำไมตรงนั้น
เป็นลายหมอน
<laughs> เป็นลายหมอนไปสระแล้วมันก็ไปกองกันอยู่ที่ฝาท่อ
อืมใช่
นะครับใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยผมจะไม่ไปอยู่ที่ฝาท่อแล้วจะอยู่บนหัว
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเพิ่มขึ้น
เฮ้ยไม่หลุดไม่อะไรเลยเหรอคะ
ไม่จริงๆใช้แล้ว
นี่คุณแม่หลังคลอดเนี่ย
อุ๊ยอยากมาก
ดีเลยดีมากๆ
ให้น้องเจนนี่เก็บไว้ใช้เลยด้วยจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะมันคือเขาเรียกกันใน
ค่ะ
TikTok อะค่ะเวลาพี่แนนขายอะ FC จะเม้นว่าแม่มันเรียกว่าเซรั่มฟาร์มผมจริง
โอ
มันช่วย้ดูแลลดการหลุดร่วงนั่นเอง
ขอราคาโปรแรงๆราคาโปร
แล้วก็เพิ่มการงอกด้วย
นี่แหละน้องเจนนี่
อันนี้ปกติแล้วเท่าไหร่นะ
1,290
1,290
โอ้
1,290
คือขอแบบว่า1,200เหรอ
1,290
ลดสัก300ได้ไหม800
ไม่
อุ้ยชอบสิ <laughs> ชอบเลย
เอาไม่ถึง700
เออ
เขาบอกว่า
เดี๋ยว
ให้บอกว่าขอไม่ถึง700
โอ้โห
ได้ไหม ไม่เพราะว่าเราอะอยากให้เขาได้นาที
คือจะบอกให้ ด้วยความเต็มใจนะครับมาเทศกาลเจนนี่ด้วยความเต็มใจราคาเท่าไหร่ก็ให้
ค่ะ เอ้
นี่
ย เพราะฉะนั้น
ไม่อ่านเอาไปเลย690
ทุกคนจะบอกตอนนี้คุ้มมากเพราะว่าราคาเต็มคือ 1290
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินโปรนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ฮะ
เอ้ย
ไป 586
ลูกค้าได้ 586
ลูกค้าได้ 586นะคะได้586นะทุก
โอ้โห
แรงมาก
คนคุ้มมากเพราะปกติ1290ไงแล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
จริงๆ
มันเห็นผลจริงทุกคนค่ะใช้ต่อเนื่องใช้ทุกวันนะใช้พอหลังสระผมเสร็จเนี่ยรอให้ผมหมาดก่อนหรือใช้ตอนผมแห้งก็ได้แล้วก็ฉีดเซรั่มลงทั่วหัวนะคะแล้วก็นวดนวดเพราะอะไรถ้าเราใช้แบบเปียกโซกอะเซรั่มมันก็จะไปกับผมที่เปียกเป็นน้ำ
ค่ะ อืม
มันจะโดนน้ำละลายผสมไป
ออกไปใช่ นวดนิดนึงแล้วทำทุกวันให้เป็นประจำหลังสระผมนะคะให้หมาดก่อน
จริงค่ะ ตอนนี้คือคนทักหนูเยอะมากเพราะลูกผม
ขึ้นใช่ป่ะ
ขึ้นใช่ใช่ค่ะแล้วก็พอเราเป็นผู้หญิงพี่เจนนี่
เออน้องผมเยอะว่ะ
เราเป็นอ๋อเมื่อก่อนเป็นผู้ชาย
เราเป็นผู้หญิง <laughs> เราเป็นผู้หญิงแล้วเราทำผมบ่อยยิ่งเป็นนางงามอย่างเงี้ยพวกฟาร่าฟาร์มผม
เออ อ่า
ใช่ไหม
มันสำคัญใช่ก็เลยควรจะเป็นต้องมีเซรั่มฟาร์มผม
ค่ะ แต่ว่าเธอมีฟาร์มผมจริงๆเลยตอนนี้
จริงไม่จะบอกว่า
เลิศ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 
แล้วตัวจริงคือผมเขาเป็นฟาร์มจริงๆนะคะอันนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือแบบเขาผมหนาจริงๆเขาไม่ใช่มายืนเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าอยู่ดีๆผมหนาเนาะคือเขาใช้ผลิตภัณฑ์เขาดูแล
ใช่